안녕하세요 วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบนะคะ 반대말คำตรงข้ามกันนะคะ โดยคำถามจะถามว่า 단어 อ่า 다음 단어의 반대말은 무엇입니까 นะคะ คำที่มีความหมายนะคะ ตรงข้ามกับคำศัพท์ต่อไปนี้คือข้อไหนนะคะ คำแรกคือคำว่า คือดา คือดานะคะ แปลว่าใหญ่นะถ้าใช้กับสิ่งของจะแปลว่าใหญ่ แต่ถ้าใช้กับคนนะคะ จะแปลว่าสูงก็ได้เนาะ คำที่ตรงข้ามกับคำนี้ความหมายตรงข้ามกันก็คือคำว่า ฉักตา นะคะ ฉักตา เล็ก ส่วนช้อยข้อหนึ่ง ช็อกตา นะคะ นี้แปลว่าน้อย ส่วนตึกอบตา นะคะ แปลว่าอุ่นร้อนนะคะ ใช้สำหรับกับอาหารได้นะคะ แล้วก็คิปดาข้อสี่ แปลว่าดีใจ ถัดมาข้อสองนะคะ คำทารือดา ทารือดา แปลว่าแตกต่าง คำที่มีความหมายตรงข้ามกันก็คือ ขัดตา นะคะ แปลว่าเหมือน ตอบข้อสี่นะคะ ส่วนช้อยข้อหนึ่ง ปารือดา แปลว่าเร็ว นะคะ ฮันกาฮาดา นะคะ แปลว่า ว่าง สงบก็ได้นะคะ ฮันกาฮาดา ส่วนข้อสาม หมักตา แปลว่าแจ่มใส ถัดมาค่ะ ข้อสาม ชีกือรอบตา ให้คำมา ชีกือรอบตา แปลว่าเสียงดัง ค่ะ เสียงดัง คำตรงข้ามคำว่าเสียงดังก็คือ โชยงฮาดา โชยงฮาดา นะคะ แปลว่าเงียบ ส่วนช้อยข้อสอง วีฮอมฮาดา แปลว่าอันตราย ช้อยข้อสาม พกจับฮาดา พกจับฮาดา แปลว่าวุ่นวายนะคะ แล้วก็ข้อสี่ พยอนฮาดา แปลว่าสะดวกสบาย ถัดมา เกกุทาดา เกกุทาดา คำนี้นะคะ แปลว่าสะอาด คำตรงข้ามคำว่าสะอาดก็คือ ทอรบตา นะ ทอรบตา แปลว่าสกปรก ส่วนช้อยข้อหนึ่ง ยันดา นะคะ แปลว่าบาง ช้อยข้อสอง พิซซ่าดา แปลว่าแพง และช้อยข้อสี่ ชดตา แปลว่าดี ถัดมาค่ะ ข้อถัดมา นืรีดา นืรีดา นะคะ คำนี้แปลว่าช้า คำตรงข้ามก็คือ ปาริดา ปาริดา เร็ว ส่วนช้อยข้อหนึ่ง ทาริดา เพิ่งเจอไปเมื่อกี้นะคะ ที่แปลว่าแตกต่างเนาะ ส่วนช้อยข้อสาม ซึมพืดา แปลว่าเศร้า ซึมพืดา ช้อยข้อสี่ พับปืดา แปลว่ายุ่ง อ่ะ คำถัดมานะคะ ฮือริดา ฮือริดา แปลว่ามืดครึ้ม นะคะ มีเมฆมากนะคะ ครึ้ม คำตรงข้ามกันก็คือคำว่า หมักตา แจ่มใส อากาศแจ่มใส ส่วนช้อยข้อสอง อดุบดา แปลว่ามืดนะคะ ช้อยข้อสาม คินดา แปลว่ายาว และช้อยข้อสี่ คากับตา แปลว่าใกล้ คำถัดมาค่ะ เคอืรือดา เคอืรือดา แปลว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจตรงข้ามกันก็คือคำว่า พูจิรอนฮาดา นะคะ แปลว่าขยัน พูจิรอนฮาดา ส่วนช้อยข้อสอง นันชินฮาดา แปลว่าผอม นันชินฮาดา ผอม ข้อสาม ฮันกาฮาดา นะคะ แปลว่า เอ่อ ว่าง นะคะ หรือสงบก็ได้ เงียบสงบก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อสี่ คันดันฮาดา เรียบง่าย นะคะ ไม่วุ่นวาย ไม่ซับซ้อน คันดันฮาดา ถัดมาค่ะ คำถัดมา นับปืดา นับปืดา นะคะ คำนี้แปลว่า แย่ หรือไม่ดี อ๋อ ตรงข้ามกันก็คือ ชดตา โชวายโอ ที่แปลว่าดี ส่วนช้อยข้อสอง ซาดา นะคะ อันนี้คือราคาถูก หรือจะแปลว่าแพ็คหรือห่อก็ได้นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ทันดา แปลว่าหวาน และข้อสี่ จันดา แปลว่าสั้น จันดา ถัดมาค่ะ ข้อที่เก้า นบตา นะคะ แปลว่าสูง ตรงข้ามกันก็คือ นัตตา เตี้ย สูงเตี้ย ส่วนช้อยข้อหนึ่ง 좁다 คือแคบนะคะ ช้อยข้อสาม 얇다 คือบาง และช้อยข้อสี่ 적다 คือน้อยนะคะ สุดท้ายข้อสิบ 가깝다 가깝다 แปลว่าใกล้ ตรงข้ามกันก็คือ 멀다 ไกลนะช้อยข้อหนึ่ง 깊다 แปลว่าลึก 덥다 แปลว่าร้อน แล้วก็ 얕다 แปลว่าตื้นนะคะอ่ะนี่คือทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ คำศัพท์ที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ หวังว่านักเรียนจะจำมีประโยชน์ไปใช้ในการสอบนะคะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นรอติดตามชมกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อันยอง